สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้มาดูเป้หลังแบบม้งนะครับของม้งนะฮะ นี่ครับคนม้งเขาเอาผ้ามาขายคนเวียดนะฮะ ก็จะมีคล้ายๆนี่ครับน่าจะเป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์แล้วก็เอาไว้รัดอันนี้จะเป็นไม้สามง่ามนะครับ แล้วก็มีเชือกมัดนะฮะแล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยจะเป็นแกนหลักการเดียวกับแบ็คแพคนะครับนี่ครับเป้หลังก็คือไม้สองอัน ยาวนะครับมีคานอุปกรณ์ นะฮะอันนี้ประยุกต์หน่อยอันนี้ใช้วัสดุสมัยใหม่แต่เดิมเนี่ยก็จะเป็น พวกไม้ไผ่อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็คือเขาเอาเป้ เอาของมาใส่ถุงมานะครับแล้วก็เอามา มัดนะครับใช้ตัวนี้มัดนะฮะยึดเข้ากับที่นะฮะ นี่ครับก็คือเป็นตัวยึดไว้ นะใครจะลองทำก็ได้นะครับเป้แบ็คแพคนะฮะแล้วก็จะมีสายคล้องอันนี้เป็นสายคล้องหลัง นะฮะสายคล้องคล้องแขนนั่นแหละฮะ แบบเหมือนกับเป้ทั่วไป นี่คือเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับพวกเป้คนเดินทางสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้จะมีจุดเด่นตรงที่ว่า สามารถยกขึ้นตั้งได้ นะ นี่ครับดูยกขึ้นตั้งนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับนี่ยกขึ้นตั้ง หนักนะครับเนี่ยนะฮะหนักมาก
Trăm nghìn thôi. Không, chị chỉ
ได้เขากำลังซื้อ
trăm này.
ของซื้อผ้าเอาผ้ามาขายนะฮะ
Một, hai, ba,
นี่ครับ มัดไว้ด้านบนข้างล่างแล้วก็มัดต่อไปด้านล่างนะครับ นี่ครับคล้องมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับเป็นสายรัดแล้วก็ตรงนี้คล้องแขนครับผม นะฮะ ใช้อย่างเงี้ยไปขนของครับ ไม้ก็เลือกเอาไม้ที่มีลักษณะเบาแต่มีความแข็งแรง นะครับอันนี้ก็เป้หลังแบบม้งนะครับ ที่เวียดนาม
Cái quần này em mang
ม้งนี่อย่าไปเรียกเขาว่าแมวนะครับต้องเรียกว่ามงนะ
Triệu, triệu ba, triệu tư.
สุดยอดครับนี่ เป้หลังแบบ
Cái này triệu hai, triệu hai.
มงนี่ครับคือกระเป๋าสมัยใหม่นี่ก็กระเป๋าผมนะฮะก็คือตรงนี้ก็การเดียวกันก็เป็นถุงแต่ว่าโครงของกระเป๋าใบนี้มันซ่อนอยู่ข้างในนะฮะ อันนี้แล้วก็ มีเพิ่มขึ้นมาก็คืออันนี้สายคล้อง จะทำให้สบายมากขึ้นนะครับโครงซ่อนอยู่ข้างในก็เป็นโครงอย่างนี้นะฮะแต่ไม่ใช่โครงไม้เป็นโครงเหล็ก แล้วก็มีที่รัดเอวขึ้นมาเพื่อ การถ่ายน้ำหนักไปที่สะโพกนะฮะ
Cái quần này thôi.
นั่นเนี่ยหลักการเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าถุงก็อยู่ด้านนอก นะครับแล้วก็นี่โครงนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเริ่มต้นนะฮะก็ได้เห็น ความใกล้เคียงกันก็ได้เห็นหลักการนะครับความใกล้เคียงกันอย่างเดียวกันนะครับของกระเป๋าสองแบบนี้ครับผมนะฮะ อันนั้นของมงครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ